เราเป็นลูกชาวพุทธต้องรู้จักประมาณนี้เอาธรรมมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายความพอดิบพอดีมีอยู่กับทุกคนสวยงามไม่สวยงามเกิดมาเขาก็เห็นแล้วมองเห็นพับนี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชายเห็นกันแล้วสวยงามไม่สวยงามขนาดไหนใครตกแต่งไม่ได้นี่นะเกิดมาด้วยบุญด้วยกรรมกรรมตกแต่งมาใครจะเกิดอยู่ในสถานที่ใดในป่าในเขาในบ้านในเมืองในกรุงนอกกรุงเกิดมาจากรากฐานสำคัญคือ เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกัน กรรมดีเกิดมาดีกรรมชั่วเกิดมาชั่ว พาให้เกิดในที่ต่างๆเพราะอำนาจแห่งกรรม เพราะเวลาเกิดมาแล้วใครอยู่ที่ไหนท่านจึงไม่ให้ประมาทกัน เพราะต่างคนต่างมีกรรมดีกรรมชั่วเป็นของตนตกแต่งเอาไม่ได้ คนอื่นจะมาตกแต่งให้เราก็ไม่ได้เราทำลงไปแล้วจะไปตกแต่งให้เป็นอื่นก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันเราจึงต้องยินดีในกรรมของเราและไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน ว่าคนนั้นเป็นคนบ้านนอกคนนี้เป็นคนในเมือง ใครเป็นคนในตุ่มในไหว่าหลวงตาอยากถามว่าอย่างนั้นมันก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เหมือนกันใครเกิดมาในตุ่มในไห จึงไปดูถูกเหยียดหยามกันว่านี่เขาเป็นคนบ้านนอกนะ นี่เขาเป็นคนในเมืองเราอยากถามลงไปให้ถนัดว่าพ่อแม่มึงเกิดมาจากไหนแล้วว่าไม่เกิดมาจากท้องมันเกิดมาจากไหนแล้วว่าแล้วมึงเอาอะไรมาอวด มึงเกิดมาจากท้องแม่ของมึงเหมือนกับกูเกิดจากท้องแม่ของกูเนี่ยฟาดกันให้หนักนี่ให้พี่น้องทั้งหลายเข้าใจนะการพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดหยาบโลนนะ พูดถึงเรื่องความเห่อเหิมของเรา มันลืมเนื้อลืมตัวจึงต้องกระตุกกันอย่างแรงยกโคตรยกแส้ใส่กันเลยไม่งั้นลบล้างกันไม่ได้ความหมายว่าอย่างนั้นต่างหากนะไม่ใช่พูดหยาบโลนให้พากันเข้าใจเอานะ ระหว่างกิเลสตัวหยาบโลนตัวมีน้ำหนักที่ทำลายเรามันมีกำลังมากการยับยั้งกิเลสตัวฟุ้งเฟ้อเหิมนี่ต้องเอายับยั้งกันอย่างหนัก แล้วก็แก้กันตกเราก็ปรับตัวของเราไปได้ดีนี่แหละการใช้การสอยขอให้พี่น้องทั้งหลายจดจำเอาไว้ เครื่องบ้านเครื่องเรือน ที่หลับที่นอนหมอนมุ้งที่อยู่ที่กินยาประดับประดาตกแต่งจนเกินเหตุเกินผล แล้วจะสิ้นเปลืองไปตลอดเวลาสร้างความวุ่นวายและความทุกข์ให้แก่เจ้าของนี่เรียกว่าท่านว่าประหยัดมัธยัสถ์ อันนี้แหละที่เป็นรากฐานที่จะอุ้มชาติไทยของเราได้ขึ้นได้อย่างแท้จริง นี่เรียกว่าเราบำรุงต้นเหตุ คือต้องบำรุงจิตใจเข้าสู่ศีลสู่ธรรมปรับเนื้อปรับตัวให้เข้าระดับอันดีงามแล้วชาติไทยของเราต่างคนต่างฟื้นฟูต่างคนต่างปรับเนื้อปรับตัวทางคนต่างประหยัดมัธยัสถ์ผลรายได้ก็มากขึ้นมากขึ้นผลรายจ่ายก็น้อยลงน้อยลงก็เป็นการหนุนชาติไทยของเราโดยตรง นี่การหนุนชาติไทยของเราจึงหนุนที่จิตใจ แล้วขยับไปจากนั้นแล้วก็คือให้ต่างคนต่างมีศีลธรรมภายในตัว อย่ามีแต่ชื่อว่าชาวพุทธชาวพุทธเฉยๆ ถามใครว่าถือศาสนาอะไรถือศาสนาพุทธแล้วเด็กอยู่ในท้องแม่มันยังไม่คลอดออกมานะมันยังไม่เกิดมันยังแย่งออกมาพูด แซงแม่มันอีกว่า นี่ถือศาสนาอะไรแม่กำลังอ้าปากจะพูดว่าถือศาสนาพุทธลูกมันผุดขึ้นมาก่อนแล้วอยู่ในท้องแม่บอกว่าถือศาสนาพุทธ หนูถือศาสนาพุทธ ครั้นเวลาออกมาแล้วมันก็เป็นผีกันทั้งแม่ทั้งลูกเพราะไม่มีศีลมีธรรมภายในตัวนั่นเองจึงขอให้ประกาศตนด้วยความสัตย์ความจริง ถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ฝังใจ เชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะไม่ค่อยทำบาปหาบกรรมมากมายดังที่เป็นอยู่เวลานี้นี่เราถือแต่ปากเฉยๆจิตใจไม่ได้ใฝ่ฝันถึงพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ใฝ่ฝันถึงอรรถถึงธรรมยิ่งกว่ามันดิ้นรนกวัดแกว่ง ไปตามกิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหานะตัวนี้รุนแรงมากมันไม่ต้องประกาศตนแหละมันมีคาถาอาคมหนักมันไม่ต้องมาเสกคาถาเป่าพูดนะ แต่ติดมันทั้งนั้นแต่นี่พระพุทธเจ้าประกาศกังวานมาได้ 2,500 ปีแล้ว ทาศาสนธรรมประกาศพี่น้องทั้งหลายให้ทราบตามหลักความจริงมันก็ยังไม่มีใครจะเคารพนับถือธรรมพระพุทธเจ้าจึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวสุดท้ายก็หาราคาไม่ได้ในบุคคลคนหนึ่งคนหนึ่งจนกลายเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นประเทศที่หาคุณค่าราคาไม่ได้ถูกดูถูกเหยียดหยามจากชาวเมืองนอกเขาอย่างนี้เราน่าอายไหม เราเป็นลูกชาวพุทธพระพุทธเจ้ารอบคอบขอบชิดทุกด้านทุกทางการเป็นอยู่ปูวายไม่มีใครรอบคอบยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าการใช้การสอยทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครรอบคอบเกินพระพุทธเจ้าจึงแนะนำธรรมที่พอเหมาะพอดี แก่ชาวพุทธเราให้ปฏิบัติกันต่อไปนี่เรียกว่าการเชิดชู รักษาชาติบ้านเมืองด้วยความประพฤติ แล้วหลักใจเป็นสำคัญมากนะพี่น้องทั้งหลาย คือใจนี้ไม่ตาย ฟังให้ดีฟังให้ถึงใจนะวันนี้หลวงตามาเปิดอกให้พี่น้องทั้งหลายทราบ ด้วยความถึงใจเราที่เราได้ปฏิบัติและได้รู้ได้เห็นมา เปิดเผยความสัตย์ความจริงให้พี่น้องทั้งหลายทราบนะ ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมี เปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆมีทั่วแดนโลกธาตุ ไม่มี สัตว์รายใดที่จะมากยิ่งกว่าสัตว์โลกที่กล่าวถึงนี้มนุษย์เราเพียงเท่ากำมือเท่านั้น สัตว์โลกนอกนี้มากกว่านั้น นี่แหละมีทั้งนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วรู้แจ้งแทงตลอดในสิ่งเหล่านี้แล้วนำสิ่งเหล่านี้มาประกาศสอนพวกเรา ตามปกติแล้วกิเลสมันจะปิดไว้หมดนะ บาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีดังที่พระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นแล้วมาสอนพวกเรากิเลสมันปิดไว้หมดนี่จึงเรียกว่าข้าศึกของธรรม ข้าศึกของสัตว์โลกข้าศึกของชาวพุทธเรา ได้แก่กิเลสปิดบังบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกไม่มี คือมันปิดไว้หมดไม่ให้เห็นแล้วธรรมพระพุทธเจ้ามาเปิดขึ้นมาว่าบาปมีบุญมีเหมือนกับเราผ้าปิด สิ่งต่างๆเอาไว้สิ่งต่างๆแม้จะมีก็มองไม่เห็นเพราะถูกผ้าปิดไว้ อันนี้คือกิเลสมันประหนึ่งว่าเป็นผ้าที่หนาแน่นมากที่สุดมันปิดหูปิดตาสัตว์โลกเอาไว้ไม่ให้มองเห็นเลย เราจึงที่เชื่อมันเพราะเราไม่เห็นมันปิดไว้จะเห็นได้ยังไงเราก็บอกว่าไม่มีมีสิ่งที่มีคืออะไรมีตั้งแต่ความอยากความทะเยอทะยานดีดดิ้นนี่คือทางเดินโล่งเพื่อไปตกนรกที่ว่าไม่มีไม่มีนั่นแหละซึ่งกิเลสลวงเอาไว้ เนี่ยที่ทำพระเจ้ามาเปิดสดๆร้อนๆขึ้นมา เปิดขึ้นมาว่าบาปมีบุญมีนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเปิดจ้าขึ้นมาจากพระทัยแล้วมานำสั่งสอนโลกนี่ เป็นสดๆร้อนๆเหมือนกัน ทำสดๆร้อนๆบาปมีบุญมีตลอดสดๆร้อนๆกิเลสมันก็หลอกสดๆร้อนๆว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีคู่แข่งมันเป็นมาอย่างนี้เราเป็นลูกชาวพุทธขอให้ถือกิเลสเป็นข้าศึกเราสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะอย่าถือกิเลสเป็นคุณงามความดีไปหมด เป็นทองทั้งแท่งเห็นศาสนาเป็นขี้หมูราขี้ม้าแห้งไป เราจะกลายเป็นขี้หมูขี้หมาหมดสาระในความเป็นอยู่แห่งชีวิตของเราแล้วตายแล้วจะจมลงนรกนะกิเลสมันหลอกเพื่อลงนรกมันไม่ได้ตกนรกนะผู้รับเคราะห์รับกรรมเพราะความเชื่อมันคือพวกเราเองขอให้เชื่อตามธรรมพระพุทธเจ้า ที่ประกาศป้างมาแล้วเรียกว่าสวากขาธรรมตรัสไว้ชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีเคลื่อนคาดแม้เม็ดหินเม็ดทรายเลยขอให้เชื่อตามนี้หลวงตาเองก็ได้เปิดให้พี่น้องทั้งหลายทราบสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นแต่ก่อนมา ก็คือกิเลสมันปิดตาเรานั่นแหละมันไม่เห็นตกนรกบกไม่มากี่กับกี่กัน ไม่ทราบว่าเป็นสัตว์ตัวใดเปรตผีตัวใดนรกตกไม่รู้กี่ครั้งกี่หนสวรรค์ชั้นพรหมไปไม่รู้กี่ครั้งกี่หนเป็นเปรตเป็นผีประเภทต่างๆตกมาอยู่ตลอดเป็นกับเป็นกันก็เพราะความลุ่มหลงจากกิเลสกิเลสมันปิดบังเอาไว้ปิดบังไว้หลอกลวงไว้เราก็หลงมันไปจมไปตามมันเรื่อยๆจนกระทั่งธรรมได้เปิดขึ้นที่หัวใจดังที่กล่าวมาแล้วนี่เอง เปิดจ้าขึ้นมาแล้วถอนั่น พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนี้แล้วเหรอ ไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าเพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวเห็นอย่างเดียวกัน บาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีมาดั้งเดิมตั้งแต่กาลไหนๆเวลาเปิด ผ้ากั้นผ้าปิดบังของกิเลสออกแล้วก็จ้าขึ้นในขณะนั้น แล้วจะไม่พูดได้อย่างไง ก็เมื่อเห็นอยู่ว่ามีอยู่อย่างนี้จะบอกว่าไม่มีไปตามกิเลสได้อย่างไง ก็เห็นกิเลสว่าเป็นข้าศึกอย่างชัดเจนนั่นเอง นี่แหละที่ได้มาประกาศให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเราสอนโลกเวลานี้ต้องขออภัย เราไม่ได้สอนโลกด้วยหลวงตาบัวป.3 นะ เราเรียนจบป.3 เพราะอะไรจบป.3 คือแต่ก่อนไม่มีป.4 เขามีป.3 เราจบป.3 แล้วออกและเราได้ไม่ได้นำธรรมมาสอนโลกสดๆร้อนๆนี้จาก นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกมหาปริญญานะแต่เรานำธรรมสดๆร้อนๆจากภาคปฏิบัติของเราที่ศึกษาเราเรียนเป็นแนวทาง มาโดยลำดับจนกระทั่งได้ถึงเป็นที่พอใจของเรา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้หาที่ค้านไม่ได้เลย นี่เรานำธรรมสดๆร้อนๆมาสั่งสอนพี่น้องชาวไทยเราด้วยความอาถรรพ์ชาญชัย เราไม่เคยจะทกสถานว่าธรรมที่เราสอนไปนี้ จะผิดเพี้ยนไปจากที่องค์ศาสดาสอนเพราะเป็นของอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันการสอนต้องสอนแบบเดียวกันใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นเป็นกรรมของสัตว์ เอาถ้าเราอยากจะจมก็ให้เชื่อไปตามกิเลสที่มันเคยหลอกลวงพาเราล่มจมมามากต่อมากแล้วถ้าไม่เข็ดหลาบก็เอาให้เชื่อกิเลสไปถ้าเชื่อธรรมพระพุทธเจ้าแล้วเอาให้ฟิตตัวขึ้นบาปบุญนรกสวรรค์มีไว้เพื่อสัตว์โลกมาตั้งกับตั้งกันศูนย์ไปไหนนั่น ทำไมจะมาศูนย์แต่เราคนเดียวบาปบุญนรกสวรรค์นี่โลกทั้งโลกสัตว์ไปตกนรกกันอะไรจะมากยิ่งกว่าสัตว์ในนรกไปสวรรค์พรหมโลกและนิพพานไม่มีอะไรมากยิ่งกว่าผู้ไปสถานที่เหล่านั้นเหตุใดเราจึงมาลบว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีแต่เราคนเดียวถ้าไม่หนาจนเกินเหตุเกินผลเหลือแต่ซากมนุษย์ติดตัวและลมหายใจฝ่อๆนั้นตายแล้วก็จมเลยจะเลยเท่านั้นเราจะเอาอะไรให้เลือกเอา ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนะศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาชั้นเอกใครไม่เกิดมาไม่ได้พบพุทธศาสนาหรือไม่ได้เชื่อฟังแล้วนั่นคือโมฆะบุรุษ หมด ลมยังเหลือแต่ลมหายใจฝ่อตายแล้วก็จมไปตามกิเลสเท่านั้นให้เราเลือกเอาเสียตั้งแต่เวลานี้ซึ่งยังไม่สายเกินไป <coughs> พี่น้องทั้งหลายให้เลือกเอานะ นี่เราสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วยธรรมประเภทนี้เราถอดออกมาจากภาคปฏิบัติของเราได้รู้ได้เห็น เต็มหัวใจเจ้าของแล้วจึงมาสอนจึงไม่เคยสะทกสะท้านกับธรรมขั้นใดว่าจะผิดไป บาปบุญนรกสวรรค์มีไม่สงสัยเป็นความแน่นอนตลอดพรหมโลกนิพพานเปรตสัตว์ต่างๆประจักษ์ในหัวใจจ้าอยู่ ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนแล้วจะปิดบังได้ยังไง ว่าไม่เห็นไม่เห็นก็มันเห็นอยู่นั่นรู้อยู่นั่นพูดออกมาจากหลักความจริงนี้ผิดไปที่ตรงไหนแต่กิเลสมันจอมโกหกต้มตุ๋นโลกให้ล่มจมมานานโลกยังไม่เคยเห็นโทษของมันเพราะฉะนั้นมันจึงจะต้มตุ๋นโลกอีกต่อไปเอาใครอยากเก่งกับกิเลสก็เก่งไปถ้าเก่งกับกิเลสต้องเก่งเป็นสัตว์นรกนะถ้าเรายังไม่เก่งในความกล้าหาญต่อเป็นสัตว์นรกแล้วอย่าไปเก่งกับกิเลสมันจะพาลงนั้นแน่ๆถ้าเราเก่งตามธรรมแล้วขึ้น พูดขึ้นได้ด้วยกันทุกคนเนี่ยขอพี่น้องทั้งหลายจดจำเอาไว้นะ <coughs> แล้วเรื่องศีลธรรมอย่าปล่อยอย่าวางนะสรณะของใจเป็นสำคัญมากเวลานี้เรากำลังฟุ้งเฟ้อเหิมดีดดิ้นไปตามวัตถุต่างๆถือเป็นอารมณ์ถือเป็นจิตเป็นใจถือเป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เพียงเป็นลมๆแล้งๆกิเลสหลอกเราเท่านั้นมีตึกรามบ้านช่องใหญ่โตหรูหราก็ว่าตัวมีมาเห็นกันเจอกันก็เอาตึกมาอวดกัน มีเงินมีทองเอามันทองมาอวดกันสมบัติอะไรอะไรเอามาอวดกันนั้นเขามีอย่างนั้นเขามีอย่างนี้อันนั้นมันเป็นวัตถุแร่ธาตุหนึ่งต่างหากหัวใจเรามันร้อนเหมือนฟืนมันไฟไม่มีที่พึ่งไม่มีสมบัติเป็นเครื่องประดับตนเลยทำไมไม่คิดกันบ้าง ให้คิดนะ ทานให้มีอย่าปล่อยเฉยๆเราเป็นมนุษย์ได้กินต้องให้ได้ทาน ให้รักษาศีลให้ภาวนาพุทโธ ธัมโม สังโฆภายในใจนี่คือสาระคุณอันประเสริฐเลิศโลให้ยึดเข้ามาภายในจิตใจไปไหนอย่าปล่อยอย่าวางพุทโธ ธัมโม สังโฆทานศีลภาวนานี่คือสาระของใจที่พึ่งของใจที่เกาะของใจที่เป็นที่พึ่งเต็นพึ่งตายของใจโดยแท้คืออันนี้นะ วัตถุเงินทองเข้าของภายนอกนั้นเราอาศัยเขาเวลาเรามีชีวิตอยู่เท่านั้นแหละ เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วสิ่งนั้นก็พังเพราะว่าร่างกายเราพังเขาก็พังแล้วบางทีเรายังไม่ตายเขาพังก่อนแล้วก็มีมันมีแต่สิ่งที่จะพังยึดไม่ได้นะ เราอย่าไปตื่นลมๆแล้งๆตามกิเลสหลอกคน ไปดีกับคนนั้นดีกับสิ่งนั้นดีกับสิ่งนี้ดีกับเงินกับทองกับข้าวกับของตัวของเราเลวเป็นฟืนไฟเผาหัวใจไม่เห็นดูบ้างต้องสร้างความดีขึ้นมาลบล้างความร้อนเป็นฟืนไฟภายในใจของเราจึงเรียกว่าเราดีให้ดีที่ใจของเราสิ่งนั้นเกิดมาอาศัยเขาได้มากน้อยเพียงไรเราก็อาศัยไปตามวิบากขันธ์ของเราที่จะพอพึ่งกันไปได้เท่านั้นเวลาตายแล้วบุญกับบาปติดแนบกับเรานะอันนี้ไม่ไปไหนนะติดแนบกับเราตึกรามบ้านช่องสมบัติเงินทองชื่อเสียงกีศัพท์กิตติคุณที่ล่ำลือเป็นบ้ากันนั้นมีแต่ลมปาก เป็นที่พึ่งไม่ได้นะที่พึ่งได้จริงๆคือบาปคือบุญเนี่ยให้พากันหนักแน่ในตรงนี้นะศาสนาพุทธเจ้าเลิศเลอสอนลงจุดนี้เพราะเวลานี้สัตว์โลกเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเราไม่ค่อยสอดแสวงหาที่พึ่งทางใจเลยและไม่มีที่พึ่งทางใจตายแล้วจะจมด้วยกันทั้งนั้นทั้งที่เป็นชาวพุทธก็มีแต่ลมปากตกนรกทั้งที่เป็นชาวพุทธไม่ให้มันขายหน้านะขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำเอาไว้นะ เนี่ย